เจมีไนน์
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันเอง
สวัสดีครับ
จริงเหรอ เมื่อวานไม่เจอเนาะ
ยังไงนะ อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ สับตั้งแต่เสียงใสจนเสียงแหบแล้วเนี่ย
เอาแล้วยังสัมภาษณ์
ครับผม สี่คนครับสี่คนครับมา
ภาพนิ่งเหรอครับ
นิ่งมากเลยครับ
พี่เจมส์
อยู่นี่ไงโอ้โห
ขอบคุณครับ ซ้ายมือครับ
เนโกะมาแล้ว ครับ ยืดยืดตัวหน่อย โอ้
เก่งมาก
อาจจะยืดได้แป๊บหนึ่ง
อ่ะพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับมาเลยครับ
อ่ะทั้งสี่หนุ่มค่ะพูดถึงแคมเปญวันนี้หน่อย
สวัสดีครับวันนี้เนโกะครับ
ครับผมก็แคมเปญ แคมเปญวันนี้นะครับ เปิดบ้านเนโกะเปิดแอป โออิชิ คลับ นะครับผมอยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาโหลดแอป
ครับ
โออิชิ คลับ
ใช่ครับ
ในในแอป โออิชิ คลับ เนี่ยก็จะมีอ่าเขาเรียกว่ากิจกรรม
อืม
ให้สะสม point ครับ แล้วก็ point เนี่ยก็จะได้แลกรับรางวัลเต็มไปหมดเลยนะครับก็จะมี
ใช่ครับ
เป็น
แต่รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ คือการ
ได้ไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นไปฮอกไกโดครับไปตั้งแคมป์กับพวกเรานะครับ
ถูกต้อง
ใช่
ช่วงเดือนกรกฎาคมปีหน้า
หนึ่งฝาก็
ใช่
หนึ่งสิทธิ์หนึ่ง point
ใช่ ใช่ครับ แต่ว่าก็จะมีรางวัลแบบปลีกย่อย
ใช่ มีทอง มี
อ่า
นู่นนี่เยอะแยะมากมาย มี
ใช่
เอ่อที่เป็น limited ก็จะเป็นอ่าเป็น art toy ของเรา
ใช่ใช่ใช่
โออิชิ limited art toy
ใช่
ครับ
เป็นรูปหน้าของพวกเราทั้งสี่คนเลย
จริงๆมีอะไรให้แลกเยอะเลย
เนโกะเนโกะ
เนโกะเนโกะพูดอะไรหน่อยสิ
เนโกะพูดสิ โอเค
อ๋อ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินได้ยินปะ
เออได้ยินนะได้ยิน
ใช่ใช่
เมื่อกี้เนโกะพูดว่าขอบคุณ
เขา เขาพูดยาวจะฟังไหมครับประมาณชั่วโมงหนึ่งยาวมาก โอ้ยเขาบอกว่าก็มีของมีของให้มีของแจกกับแบบแน่น ๆ เลยครับ มีของใช่ไหมเนโกะมีของแจกแบบแน่น ๆ เลยแบบมีสิทธิอะไรต่างๆ ให้มาแลกกับกิจกรรมในโออิชิคลับเต็มเลย แล้วก็บอกว่าพวกเราทั้ง สี่ คนนะครับจะมี อ่าจะมีทัวร์ในประเทศไทยด้วย
นะ
ใช่ก็ซึ่งจะเริ่มจากสกายนานิไปที่ภาคเหนือแล้วเจมีไนน์โฟร์ทไปที่ภาคอีสาน
ตกใจหมด
เอาละ
จริงปะเนี่ยอันนี้จริงปะเนี่ย
อันนี้จริง
เรื่องจริงครับเรื่องจริง
แต่เขาประกาศแล้วเหรอ
เอา
ประกาศแล้วใช่ปะ
ใช่ครับเขาบอกให้ผมพูด
อ๋อ
โอเคโอเค ไปต่อไปต่อไปต่อ
โอเค
เพราะผมยังไม่รู้เลย
แอปแล้วก็คือเปิดตัวพรีเซนเตอร์เหรอ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับก็พวกเรานะครับ กลับมาเจอกันนะครับสี่คนครับผม
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับผม I love you
รู้สึกยังไง
I love you too
ดีใจครับดีใจที่ได้ทำงานกับน้องๆครับผม เพราะว่าน้องๆน่ารักทุกคนเลย
ใช่ครับพี่สกาย
ใช่
เดี๋ยวให้ยี่สิบครับ
ใช่เดี๋ยวไปฮอกไกโดรับรองใครได้ไปกับพวกเราสี่คนนะ สนุกมัน
อะไรนะ
แสบซ่า
จริง
ใช่
ใช่
อ๋อได้
อ่ะแปลกแล้ว
เออ
มีคนอยากแปลก็
น้องบอกว่าดีใจที่ได้เจอเนโกะครับ น้องบอกว่าดีใจที่ได้เจอหนูได้ไหมเนโกะดีใจที่ได้เจอพี่ๆทั้งสี่ไหมครับ
นี่เก่งนะเก่งนะเก่ง
ดีใจ ดีใจ
แปล
น้องบอกว่าใครหล่อสุด
อ่ะเนโกะใครหล่อสุดครับ พี่นานิอ้าวมันยากเลย
แปลกๆแล้วอันนี้
ไม่ใช่น้องน้องบอกหล่อทั้งสี่เท่ากัน
อ่า
ได้เดี๋ยวให้
เจมีไนน์ลองฟังเจมีไนน์ลองฟัง
ไหนไหนไหนพูดว่าอะไรนะเนโกะหล่อสุด
เนโกะหล่อสุด
เนโกะ
เนโกะหล่อสุด
เออ
อ๋อได้ยินจริงๆด้วย
เนโกะหล่อสุด
ได้จริง
อ่ะอันนี้พูดถึงบรรยากาศการแข่งขันเกมหน่อยเมื่อกี้โอ้โหสนุกมากๆเลยเป็นไงบ้าง
ใช่
ให้ทีมแพ้พูดก่อน
อาทีมแบบ
ชัยชนะที่ได้มา มันไม่ใสสะอาด
เย้
มันไม่เลยนะ
ไม่ใส่ชา
มันไม่สาย
ใสสะอาดหรอก
มันไม่สะอาดหรอก
ชัยชนะเปื้อนคราบ
ครับอะไร
ขี้โกง
ครับ
เฮ้ย
ผมไม่ยอมรับหรอกผมไม่ยอมรับหรอก
ใครโกงอยู่ลูก
ใครโกง
ใครโกงครับ
เขาเซตไปแล้ว
เอา
คุณรู้ได้ยังไงคุณรู้ได้ยังไง
เอา
ก็คุณไม่รู้เหรอ
อ้าวผม
เอาแต่มินิเกมคุณแพ้ผมจริงๆนะ
ไม่ผมชนะคุณสองเกม
อ้าว
เอา
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ้ยแพ้ชวนดีพี่แพ้ชวนดีอ่ะ
ไม่เป็นไรเราไปสามารถดูได้จากแฮชแท็กได้ว่าใครเป็นใคร
อ่า
ใช่สักขีพยานมากว่าพันชีวิตนะครับ
ฝั่งผู้ชนะเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ครับก็บรรยากาศดีครับ ทุกคนให้ความร่วมมือที่ดีคือคืนครับกองเชียร์กองเชียร์ทั้งสองฝั่งก็ถือว่าเชียร์เชียร์ทั้งน้องเจมีไนน์น้องโฟร์ทแล้วก็พี่สกายพี่นานิ
นี่ครับพี่สกายพี่นัน
ครับ
แพ้มากครับ
ก็ชนะอากาศเลยเย็นเลยนะไม่เห็นเลย
เออแต่วันนี้อากาศดีเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโฟร์ทโฟร์ทแข่งรอบหน้า
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนฟุตซอลสตาร์ลิมปิก
เออคุณมันเปลี่ยนทีมไง คุณเปลี่ยนทีมไง
ผมสีดำมาตลอด
หัวใจคุณอยู่สีดำตลอด
มาเข้างานต่อลูกอ่ะบรรยากาศ
เข้างานต่อลูก
ถ่ายทำโฆษณาหน่อยเป็นยังไงบ้างแฟนๆอยากรู้ว่ามันสนุกแค่ไหนลูก
สนุกแค่ไหน
สนุกมากครับ เราได้ไปอยู่ในเมืองจำลองของน้อง
น้องเนโกะ
น้องเนโกะครับก็จะเป็นแบบว่าบ้านแมวครับ
ครับ
แล้วเราก็ได้คลานกันทั้งวันเลยครับ
ถูกต้องครับ
ได้รับรู้แล้วว่าเกิดเป็นแมวมันไม่ไม่ได้สบายขนาด
จริงครับจริงจริง
เราอาจจะเกิดที่ sizing ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ แต่จริงๆวันนั้นผมที่ที่ผมทำงานคือผมยกให้ทั้งสามคนเลยนะ เพราะว่าให้ energy แบบเยอะสุดคือให้น้องโฟร์เลยแบบ
อืม
คือน้องโฟร์ energy แบบเยอะแบบเยอะมากครับ เยอะแบบอยู่ไม่นิ่งเลยอะแบบว่า
เฮ้ยหลอกด่าปะเนี่ย
คือแบบ แบบไม่ใช่ไม่ใช่เราหมายถึงว่าขนาดเขาคัดแล้วแต่น้องโฟร์ก็แบบคอยเล่นคอยแบบ boost energy ตลอด
ใช่
ซึ่งทำให้บรรยากาศกองมันแบบมัน boost boost ครับ
อ้าวเป็นตัวอย่างน้องโฟร์ในวันนั้นหน่อย
อืม
โอ้โหนั่นไง เต้น
เต้น Side to Side
เต้นไม่เป็นอ่ะวันนั้นเราไม่สอนอ่ะ แล้วก็ลองมานี่ให้สกายกับเจมีไนน์ครับ สุดยอดสุดยอด วันนั้นผมนั่งดูเหมือนแบบมีโชว์ให้ดูตลอดเลย
<laughs> มีโชว์ให้ดู
แปลกๆละเริ่มแปลกๆละ
<laughs>
ใช่ใช่
อ่ะ
ครับผม
อ่ะฝากเชิญชวนร่วมกิจกรรมแคมเปญรู้สึกดีทุกทีที่เข้าแอปโออิชิกันหน่อย
ครับผม
ก็ฝากเชิญชวนนะครับผมทุกคนที่อ่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะ เพราะว่าของรางวัลเนี่ยมันมีเยอะมากแบบ
ใช่ครับ
เอ่อให้ลุ้นเยอะมีเสื้อ Human Made มีเสื้ออะไรเต็มไปหมดเลยครับ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกัน แล้วก็ที่สำคัญคือกิจกรรมหลักๆ คืออย่าไปญี่ปุ่นกับสกายนานิเจมีไนน์ โฟร์ทนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปเดินป่ากันเป็นทัวร์เลย
ครับ
ไปแคมปิ้งนู่นนี่นั่น
ก็ ใช่หนึ่งฝานะครับ สแกนเขาเรียกว่ามีอ่า คิว อาร์ code อยู่ คุณก็สแกนเข้าไปเปิดแอปโออิชิแล้วก็สแกนไปแล้วก็ได้หนึ่งสิทธิ์เลย
ใช่ครับน้องโฟร์
ก็ไปสแกนกันเยอะๆใช่ครับผม
น้องโฟร์พูดถูกครับผมฝากแคมเปญด้วยครับรู้สึกดีทุกทีที่เข้าแอป โออิชิ คลับ นะครับก็ อยากไม่อยากให้ทุกคนพลาดแม้แต่ point เดียวนะครับเพราะว่ามันแบบว่าสำคัญมากจริงๆนะครับหนึ่ง point ที่คุณพลาดไปอาจจะเป็นตั๋วเครื่องบินที่คุณหลงลืม
โห
เฮ้ยคม
โคตรคม
ไม่น่าเชื่อ
หลงลืมยังไงอ่ะหลงลืมไม่เห็นคมเลยหลงลืมยังไง
แพ้ขี้แพ้อย่าพูดมาก
นี่
airtime หมดแค่นี้แหละ
ไม่
นี่ไง ถ้าแพ้แล้วพลาดไปจะเป็นยังไง
เออ
เป็นยังไง
ทับถม
เจอผมอะผมจะเตะบอลเลี้ยงหลบพี่อยู่ประตูโป้งเลย
เออ เออ เออ
เออ
เออ
เว้นเว้นพี่ไว้นะ อย่าทำอะไรพี่เลย
ได้ครับพี่
ฝั่งนู้นอยากจะฝากบ้างไหมคะแคมเปญ
ครับผม
อยากจะฝากแคมเปญบ้างไหมคะ
อะไรครับ แคมเปญครับฝากไปแล้วไงเมื่อกี้
อาจจะ
เราฝากด้วยสิฝั่งเราฝากด้วย
ฝากเลยสิก็ฝากไปแล้วไง
<laughs>
โอ้พี่ไม่ฟังเขาไม่อกี้หลับวะ
เอ้ย
อะไร อ๋อพูดชื่อแคมเปญ
อ่า
อ๋อโออิชิไงรู้สึกดีที่ อ่าแอป ทุกทีทุกที
รู้สึกดีทุกที
รู้สึกดีทุกที
ที่โออิชิ
เลย
ที่เปิด
ที่เข้า ที่เข้าแอป
แอปโออิชิ
ที่เข้าแอปโออิ
โออิชิคลับ
ครับ
ชิคลับ
อ๋อโอเค
รู้สึกดีทุกทีที่เข้าแอปโออิชิคลับ
ที่เข้าแอปโออิชิคลับ
ครับ
อ่าเมื่อกี้แบบผมอธิบาย
ครับผม
detail ไงก็เลย
ใช่ใช่ใช่
โอเค
อ่ะ
เฮ้ยกระต๊อกครับ
อ่ะก็ขึ้นกันไปเป็นมุกเป็นมุกอ่ะอ่ะอ่ะโอเค เดี๋ยวให้น้องได้ก็ไป
มาให้น้องน้อยโก
น้องเนโกะบาย
bye bye
บ๊าย
บายแต่น้อง
หน่อย
บ๊ายบาย
บาย
ลืมไม่ได้
นะ
ฮึบ
โอ้
โอเค อุ้ยนี่หลอดดื่มหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่นะหนวด
โอเคอ่ะส่งน้องส่งน้องไปนอนก่อนดึกแล้วดึกแล้ว
ให้น้องโกไปนอนแล้ว
บายบายเนโกะไปนอนนะ
bye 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 ขอบคุณครับ เก่งมาก
บ๊ายบายนะ
ราตรีสวัสดิ์นะเจ้าแมวดื้อ
เฮ้อเจ้าลีเมอร์น้อยของฉัน
เจ้าดีแน่นอน
<laughs>
หนูไม่ดื้อ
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 โอเค
โอเคไหมใครดื้อสุดครับ
ใครดื้อ
ชี้ชี้แล้ว
เอ้ยไม่ใช่
อ่าเก่งมาก
ไม่ดื้อสุด
พี่อันนี้ดื้อสุดเหรอ
อุ๊ยอุ๊ย
เจอกันนะ
ขำเหมือนโคก้าเลย
บ๊ายบาย
โอเค
โอเค